เอ้ย ทำไม มันไม่ได้กี่นะ มึงคือใครอ่ะ ไม่บอกหรอก กูจะบอกมึงอะ มึงตายไปแล้วกูเชื่อมึงเพราะว่าฉันเคยเป็นงานศพ ฉันยังไว้ ฉัน กลับมาแล้วลาก่อนโอ้ยจะเท เออ คือจีหวานเจ๋ว ไอ้เชี่ยสวยแล้ว เชี่ยสวยแล้ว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 ไม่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  ฉันจะทำให้ ลูกพี่ฉันกลับมา ลูกพี่นายคือใคร ใช่ ถ้าฉันทำให้ดู มันต้องยังไงฉันสร้างเป็นหุ่นยนต์ ฉันจะทำให้เขากลับมา ฉันขอบอกเลยนะ ว่า ฉันจะฆ่าพวกนายแล้วฉันไหม ด้วยปืนลูกซอง อืม เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย มันไม่จริงมันไม่จริงมันไม่จริง นายอย่าตาย ฟริป นี่ฉันจะไปช่วยนายเอง เพราะว่าฉันมี
ผมเรียกว่า คิดว่ามันเป็นการแบบจับพลัดจับผลูเหมือนกัน
อ้า
ไม่มีเรื่องนี้ในผล แบบการเป็นนักแสดง
นี่ ไอ้ ไอ้ เจ็บ มากๆ
รู้สึกว่าเราไม่ได้หล่อขนาดนั้นเพราะว่าเหมือนที่บ้านเขาไม่ได้ปลูกฝังเรื่องเรื่องว่าเราต้องหล่อแต่เรา ปลูกฝังว่าแบบมันต้อง
เอ้ย
เหมือนตอนมัธยม
ยิงแล้วมันเริ่มยิงแล้ว
ทำกีฬาสีอะไรเงี้ยแล้วมันมี กิจกรรม หนึ่งของของโรงเรียนก็คือละครเวทีแล้วก็
เชี่ยทัว
มี มีเอ่อผู้ใหญ่มาเห็นจากแบบละครเวที
เฮ้ย
ที่ทีมที่ผมเล่นเองแล้วก็เหมือนมาแบบมาชวนมาแบบเอ้ยลองเข้ามาเป็นแบบบ้านไหมอะไรเงี้ยครับผมก็เลย คิดว่าแบบเป็นโอกาสเหมือนกันเพราะว่าเราเล่นมาทั้งหมดแล้วแล้วก็ ลองดู
อ่ะ ฉันกินไม่ได้ ไอ้ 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 เอ้ย มึงเอาอย่างนี้เลยนะ
อยู่ improvise คือเขาเป็นคนมีข้อมูลมาเรื่องบ้านเขาอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเรารู้เลยว่าเขาตั้งใจ ได้
ไม่ โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่า
ที่ที่ดี
สลบ เฮ้ย อ้าว เอือ
อยากรู้ว่า เป็นยังไง
เอือ
ไปดูกันได้ในธี่หยดสามนะครับผม
เออ ฉัน เออ ฉันต้องทำให้มันกลับไปได้ได้ ฮ่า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  ฮ่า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  นายพาฉันกลับมาได้ฉันขอบคุณนายมาก แล้วถ้าฉันตาย
ต้องขอบคุณสถานที่นะครับ Miss World Escape Room ครับซีคอนเซ็ปต์ครับและวันนี้นะครับ
อ่ะ
พบกับพวกเราได้ใหม่นะครับ
อืม เออ โอ้โห คือเหมือนว่าผมต้องปิดเน็ตนะครับผม ฉันจะคงให้แก โอ้ ว้าย อ้า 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 เอ้ย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Today Show ครับ Today Show ของเราวันนี้ทอล์กโชว์จะเป็นเรื่องราวของคนคนนี้ฮะปิงปองรู้จักปิงปองป่ะตรงใจ ปิงปองตีไม่ใช่
ฉัน
ชื่อไปแล้ว
ตีฉัน
ใช่ใช่ อย่ายอมทั้งหมด สีโน้นสีนี้
อืม
เขาหน้าตาเหมือนลิซ่า
เออฉันกลับมาแล้ว
เหมือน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 
ถ้าฉันกลับมาละ
แต่จิตใจเหมือน อย่าพลาดเด็ดขาดนะครับเรามาดูว่าแนวเป็นยังไงในโลกยุคนี้ คนจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ก็ตาม
อื
พิธีกรคนจะทำอะไรก็ตาม
ม
ลองมาดูซิว่านี่มันแนว แนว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  ของกับปิงปองส่วนในช่วง ฤดูอร่อยครับ วันนี้มาอีกแล้ว วันนี้วันนี้ผมพาไปหาวัตถุดิบอันหนึ่งอร่อยมากครับ ฤดู
เฮ้ย โอ้
ไม่เอาด้วยไม่เอาไม่เอา มันที่หอย ที่เรียกว่ามาระ หอยสังมาระซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยหอยสังอย่างเงี้ยเลี้ยงไม่ได้เลี้ยงไม่ได้ เลี้ยงไม่เชื่อ เอาอย่างนั้น อันนี้เด็ดอันนี้เด็ด
เอ้ย
ท่านผู้ชมครับมันเป็นหอยที่มีอยู่ตามธรรมชาติแล้ววันนี้ที่เราไปก็
กินไม่มากขึ้น
ทะเลครับ แสมสาร แสมสารทะเล
อืม ทำ ก่อน เจ็บ กูเจ็บ
รู้เรื่องของเขาสาม
แต่ถ้ากูเจ็บ
อาเชิญเลยครับเดี๋ยวผมจัดการให้เขาก็เลยพาไปดูโอ้โห
กูไม่ตายง่ายๆหรอก โอ้ยแกตายไปแล้ว ของแค่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ สิบสองตุลามึงคิดได้แล้วทำไมมึงไม่คิดให้แกนี่ฮะ แกนี่ มันเหมือนพวกมึง นั่นแหละ ถ้าไม่งั้นจะไปทำแบบนี้ทำไมล่ะ ฉันยอม ฉันยอมไหม ฉันไม่ยอม ใช่คนนี้ตายนะมันก็ดีเออมันก็ดีไงอยู่แล้ว ใส่เสื้อก่อนนะ เดี๋ยวฉันจะทำอะไร ให้นะ อืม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 เออ โอ้โห คลิปนี้อาจจะนานแน่เลยคลิปนี้อาจจะนานผมขี้เกียจปิดเน็ตอ่ะ เอ้ย เอ้ย มา
พวกมึงรู้เรื่องจากพี่โปรดิวเซอร์หรือยังเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตนะเว้ยไม่คิดว่าวงเล็กๆจะมาได้ขนาดนี้เนาะเรานี่โคตรดีใจเลย
มึงไม่ว่างไม่ใช่หรอครับเพื่อนทำงานอยู่
เยอะ อืมอืม
ของเรา ไม่ได้
ว้า อืม
สีหน้าแววตาฉันละ คนกินหมด ทรยศออกสวย
สมบัติครึ่งหนึ่งของคุณอยู่พอได้ก็ต้องตกเป็นของฉัน
เอ้ย เฮ้ยเราต้องวางแผนแล้วนะไม่งั้นมันจะฆ่า พวกเราแน่
มันอยู่ให้ห่างกัน
เออใช่
กรงดอกสร้อยจันทร์ถึงศุกร์
มึงคิดว่ามึงจะวาง
ดูทีวีกด สามสิบสาม ดูออนไลน์ที่สาม plus
ไม่ อะ สวยแล้ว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 อืม
หัวเหรอ
ถ้ามีคนเสียสละไปเพิ่มขึ้น มันก็คงต้องมันก็คง มีซอมบี้ มากเลยนะ
ใส่
ได้ หอมหอม มันจำฉันได้เหรอ ฉันคงจะไปไกล ไหม เอาเลยเอ้ยเออเออ
ชูชู อาหารแหล่งโภชนาการครบถ้วน ผสมนิวทรไลซ์แซลมอนโปรตีน
ไม่
ดูแลแมนทุกวัน
เท่งไปได้ ฉัน เอ้ย เฮ้ย เฮ้ย แน่จริงก็มาสิ โอ้ย อืมเอ้ย จะกลายเป็น เอ้ยเอ้ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากมากๆครับกลับสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมนี่คือรายการ Today Show และนี่คือช่วง Talk Show Talk Show ของผมในวันนี้ใครเป็นแฟนของคนคนนี้
ช่วยเพื่อนของฉัน อย่าทำอะไรเลย
ต้องดูชีวิตเขานะครับ
อย่า
ชีวิตของคนเราเนี่ยความพยายามสำคัญหรือเปล่าผมสำหรับผมสำคัญมากๆ
อย่า มึง
แต่ความพยายามที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวตัวเองขึ้นมา โดยที่เราเป็นคนแตกต่างมาตั้งแต่ไหนแต่ไร
ไอ้ในก็ดังอยู่นั่นแหละเว้ย
มันยากจริงๆนะครับ มันยากจริงๆที่ต้องทำให้คนยอมรับเราให้ได้ ในการสร้างเนื้อสร้างตัวในการสร้างชีวิตนั้นบางคนมีเขามีครอบครัวที่ดี
ไม่ เพื่อนกูกลับมา
มีเงินมีทองมีทุกอย่าง ติดเต้เลี้ยงมันเต้
ไม่เว้ย ฉันไม่มีใครแล้วฉันไม่มีใครแล้ว
แต่มีฝัน
เออสวยสวย
มีฝันอยู่ตลอดเวลา มีฝันอยู่ตลอดในชีวิต แล้วเขาเป็นคนที่ยากที่สุด ศึกษา ตั้งมั่น และสำคัญที่สุด เฝ้าสังเกต คำคำนี้สำคัญมากนะครับ
โอ้
เฝ้าสังเกต
โอ้ย
ว่าความสำเร็จที่คนอื่นก็ได้รับเขาทำกันยังไง
โอ้ย
แล้วถ้าเกิดจะเป็นตัวตนที่จะทำยังไงและคิดยังไง
นะเดี๋ยวพวกฉัน
คนคนนี้เป็นนักสังเกตการณ์และในที่สุดเขาก็ทำความสำเร็จจากการสังเกตการณ์ของเขาจริงๆครับ
ไม่ใช่เหรอ ยิงแบบอัตโนมัติเหรอ
คนที่ผมพูดถึงนี่คือปิงปอง
ยิงตรงไหนก็ได้
ถ้าท่านรู้จักปิงปอง ท่านจะรู้เลยว่าปิงปองมีอะไรที่เป็นความพิเศษส่วนตัวเยอะแยะมาก วันนี้เขามาร่วมรายการกับผม
เออ
ขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณปิงปอง คุณธงชัย ทองกันคมครับ สวัสดีครับ
ใช่ใช่ โอเคขอบคุณมากเพื่อน
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
หนูหนูอยู่มาตั้งนานทำไมอาเพิ่งเรียกหนูมา
เชิญนั่งปิงปอง หนูอยู่นานแค่ไหนแล้วครับ
หนูอยู่มันไม่นานมากหรอกค่ะแต่ว่าหนูเห็นอาเฝ้าสังเกตการณ์อย่างที่อาพูดเลยค่ะ
หนูเป็นอย่างนั้นจริงๆนะลูก ในสายตาหนูเป็นจริงๆหนูเป็นนัก
ขอบพระคุณอามากค่ะ
คือมันแบบทุกคนคือมันแบบ
สังเกตการณ์และหนูเป็นคนที่เก็บจดจำและใช้ศิลปะให้เป็นประโยชน์กับตัวเองได้มาก
อืม อ
เนี่ยมันเหืมือนหนูเข้ามานั่งมาอยู่ความฝันของตัวเองเลยค่ะอา
มอืม
ทำไม
คือหนูอะ รายการตลอดแล้วหนูอะอยู่กับอาต่อย
ซอมบี้จะไม่มีในโลกอีก
อือฮึ
ตั้งแต่เด็กๆถึงหนูจะเพิ่งมารายการอาต่อยใช่ไหมคะแต่หนูเห็นอาต่อยตั้งแต่หนูยังเด็ก
คิดว่าซอมบี้จะไม่มีในโลก
หนูเห็นอาต่อย ชี้มือไปทางช่องสามแล้วก็ไปรับช่องสามช่องสามก็ตัดรับอาต่อยพูด
ฉันสิงมันตั้งหาก ต้องหาก ฉันสิงมันตั้งหากละ
ตั้งแต่เด็กเลยค่ะอาต่อยไม่เหมือนอาต่อยก็บอกว่าทำไมอาต่อยถึงยังเหมือนมาบอก บอกบทสรุปว่าทำไมอาต่อยถึงสลับช่องหนูก็คิดตาม
เออ
แต่หนูไม่คิดว่า
ฉันมีเยอะมากเลย
ทั้งหมดเนี่ยที่อาพูดมา ที่อาพูดก่อนหนูจะเข้ารายการอ่ะนั่นคือการ wrap up ในงานศพหนูได้แล้วหนูตายได้แล้วตอนนี้ คือเหมือนอาพูดไปแล้วหมดเลยอะค่ะ
เป็นคนน่ารักแต่ผมอยากให้คนรู้จักเขาเป็นศิลปิน
มันหายไปได้นะ สวยแล้ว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 
แต่จริงๆที่ผมติดใจเขานะฮะและผมติดใจงานของเขาทั้งหมดและที่เขาได้มารายการ
แขนจะแขนจะ
มันมาจากการที่เขา
โอ้
เขามีความสามารถในการที่
ลาก่อน ได้